พูดดีๆสิลูกเอ้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ย่าถนัดถอดรองเท้ามากกว่า อ่า โอเค บรรยากาศอันนี้โอเคได้ เอาขนมวางไว้ลูก เอาขนมวางไว้ เอาขนมวางไว้ มัมมัมแล้วมาออกกำลังกายต่อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเด้อ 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 ทุกทุกคน ทุกคน มัมมัมมัมนี่มัมมัมมีขนมสองอย่าง นี่มีผลไม้ด้วย เดี๋ยวให้กินผลไม้ อร่อย อร่อย ทุกคน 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 พาหลานสาวมาออกกำลังกายเล็กน้อย ให้เขาได้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ แล้วเดี๋ยวจะได้ไปติวข้อสอบต่อนะ ขอบคุณนะคะ แวะเข้ามาให้กำลังใจ โอ้ น้ำหนักขึ้นไปเยอะเลย ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า โอ้ ออกกำลังกายท่าอะไรจ้าหนูน้อย
ออกกำลังกายยกพลังค่ะ
อืม ค่ะ love love ค่ะ everyone เย้ มีลู่วิ่ง มีลู่วิ่งออกกำลังกายกัน ออกกำลัง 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 ไปขี่จักรยานก็ขี่จักรยาน ขี่จักรยาน <laughs> เออ ใครอยากขี่จักรยานก็มา ใครอยากยกเวทก็มา นะ อุ้ยหนักไประวังเท้าตัวเองเด้อ จ้าเอ๋
ยกน้ำหนักจ้า
จ้าเอ๋ ยกน้ำหนัก โอ้โห แม่คุณ แม่คุณ ระวังเท้าตัวเองเด้อ
จ้ะ
ระวังเท้าตัวเองเด้อ มาออกกำลังกายกัน นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย นิดหน่อย กินอะไรอร่อย อร่อย แล้วก็มาออกกำลังกายกันจ้า ทุกคน ทุกคน ใช่ไหม หนูชอบพูดอย่างนี้ใช่ไหม ทุกคน ทุกคน อันนี้มาใหม่นี่นะ เนี่ยน้ำหนักเพิ่มแล้วเนี่ย เพราะเป็น เป็นที่เพิ่มน้ำหนัก มันหนักเกินไปไม่ไหวลูก ไม่ได้ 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 ของผู้ใหญ่เขา ของผู้ใหญ่เขา เราทำไม่ไหว เราเอาแค่เล็กๆก็พอ นี่เอาเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ โอ้ นี่ โอ้ โอ้ นี่ย่ายกไม่ไหวเลยนะเนี่ย เออ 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 แขนยังไม่ค่อยแข็งแรง เจ็บ เจ็บ เจ็บแขน เจ็บแขน ช่วงนี้นั่งกับที่เยอะไปเพราะว่าเย็บไอ้นั่น เย็บผ้า เย็บเสื้อของเด็ก เออ ขอบคุณนะจ๊ะ ทุกกำลังใจ เมื่อวาน เออ ไปเจอคลิปหนึ่ง เขาบอกว่าเราแกว่งแขนมากก็ไม่ได้นะ เพราะว่าไหล่ตรงนี้มันยังเจ็บอยู่ใช่ไหม มันมีท่านี่ ท่า ท่าบริหารแค่นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ มันก็ยังตึงอยู่นะเนี่ย โอ้ มันต้องประคบก่อน ประคบร้อนก่อน เจ็ด แปด เก้า และสิบ ขี้โกงไหมอ่ะ <laughs> นับไป เออ หลานสาวขี่จักรยานเล่นละ ให้เขาได้ relax relax กล้ามเนื้อใหญ่ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ขณะนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งจ้า มา Warm up warm up ข้างนอกมีคนมาว่ายน้ำแล้ว เราไม่ได้ว่ายเลยเพราะย่าเจ็บแขนย่าก็กลัว กลัวเดี๋ยวจะไปล้มอยู่กลางสระเนาะ เออแขนมันไม่แข็งแรงช่วงนี้ นะขี่จักรยานไปขี่จักรยานไปลูกสาว ลูกสาวของพ่อ วันนี้พ่อไปทำงานแต่เช้าเลย ใช่ไหมคะ อืม แวะมาคุยกันเพื่อนๆจ๋าเนาะพาหม่ำหม่ำพาหม่ำหม่ำย่าน่ะกินข้าวแล้วแหละหลานสาวยังกินไม่หมดเหลืออีกสองสามคำ ใช่ไหมลูกเออเหลืออีกสองสามคำไอแล้วนะไอแล้วนะ เจอแอร์เจอ เจอความร้อนกระทบไปกระทบมา เป็นไงบ้างจักรยานเขา อ๋อมีระบบไฟตรงนี้เหรอ
โอเค
เออเขากดไปเราก็ไม่รู้หรอก
เนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้ไว้บริหารที่เอ่อลูกกลิ้งเขาเรียกลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งลูกกลิ้ง
เล่นยังไงเหรอ
เล่นยังไงเหรอเล่นอย่างนี้มานี่มามาทำให้ดูมา ทำให้ดูมาต้องวางกับพื้น ต้องวางกับพื้นแบบนี้แล้วก็กลิ้งอย่างนี้นี่นี่ แบบนี้ หนึ่งโอ้โหแขนย่าไม่ไหวเลย
ให้หนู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 
สองอ่ะ สามสี่ระวังหัวโขกนี่ห้า หก เจ็ดถ้ากินอิ่มๆไม่ได้นะ เอออันนี้กินอิ่มยัง ในท้องอิ่มยัง
กินอิ่ม
ยังไม่อิ่ม
เพิ่งไปเซเว่นมาค่ะ
เซเว่นยังไม่ได้กินซื้อไว้เฉยๆใช่ไหมเนี่ยเขาใช้คู่กับเสื่อเหมือนกับเสื่อโยคะ ไปยัง
ยัง
ไปกินกันต่อกินอาหาร
ยังไม่ครบห้านาทีเลย
เลยแล้วเนี่ยนี่ซื้อมาสองอย่างคนละสิบบาทวันนี้มีงบให้คนละสิบบาท <laughs> ไอแคกๆแล้ว นั่นแล้วก็ซื้อชมพู่มาเดี๋ยวเราไปกินชมพู่กันนะเพื่อนๆนะ